สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้ำฟอร์ดสองแควพิษณุโลกนะคะวันนี้น้ำจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมารับชมในรุ่นของ XL Street Special Edition บอกเลยว่าเป็นรุ่น Edition จริงๆค่ะลูกค้าเรามีแค่300ของ Ford นะคะยังไงเดี๋ยวน้ำจะพาลูกค้าทุกคนนะคะไปชมนะคะว่า XL Street Special Edition เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างแล้วก็มีกี่สีราคาเท่าไหร่บ้างโปรโมชั่นเด็ดๆมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับรุ่น XL Street Special Edition คันนี้นะคะเราเปิดตัวที่ราคา 682,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าและเป็น Edition ยังไงนะคะก็คือรุ่นนี้นะคะเราจะออกแบบดีไซน์นะคะมาพร้อมกับความสปอร์ตนะคะด้วยการออกแบบด้วยการติดสติกเกอร์นะคะสีขาวตัดกับสีแดงนะคะแล้วเราก็ติดตัวสเกิร์ตนะคะให้กับรถลูกค้ารอบคันด้วยนะคะคันนี้เป็นดีไซน์ให้ออกมาแบบรถแต่งนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกระจังหน้าคำว่า Ford ที่ออกแบบมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะมาพร้อมกับนี่ค่ะคุณลูกค้าล้อแม็กนะคะสีดำเงาแบบนี้ค่ะ เป็นรุ่นตัวต่ำนะคะแต่เราให้ล้อแม็กมาเลยนะคะคุณลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะและดีไซน์ของตัวสติกเกอร์นะคะเราดีไซน์ตั้งแต่ตัวหน้ารถนะคะพาดไปจนถึงท้ายของตัวรถเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกระบะด้านหลังนะคะคุณลูกค้ากระบะของเรานะคะจุได้ถึง 1.3 ตันนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นแคปนะคะลูกค้าสามารถนำไปบรรทุกนะคะของได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูดีไซน์นะคะด้านหลังนะคะเราก็ออกแบบ เป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะคุณลูกค้าสเกิร์ตท้ายนะคะจะออกแบบดีไซน์มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ค่ะให้กับคุณลูกค้าดูให้รับกับด้านหน้าของตัวรถนะคะ เรามาดูดีไซน์ภายในตัวรถกันนะคะคุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะเรานะคะให้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะแล้วก็เป็นเกียร์ manual นะคะหรือว่าเกียร์ธรรมดา6 สปีดค่ะ ดีไซน์นะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะคุณลูกค้าและเรายังมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็ปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูด้านหลังนะคะเป็นในส่วนของตัวแคปนะคะคุณลูกค้าแล้วก็แคปของเราเป็นแคปเปิดได้นะคะขึ้นลงสะดวกแล้วก็กว้างมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันนะคะคุณลูกค้าว่ารุ่นนี้นะคะเราใช้เงินดาวน์ที่เท่าไหร่ค่ะ พิเศษนะคะส่วนโปรโมชั่นในรุ่น XL Special Edition คันนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะลูกค้าจ่ายเงินดาวน์เพียง 14,900 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถนำรถคันนี้นะคะไปขับได้เลยนะคะ แล้วเราก็ผ่อนสบายค่ะ ลูกค้าเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดหรือว่า 7 ปีนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้เป็นเจ้าของรุ่น XL Street Special Edition คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่น Limited จริงๆ ค่ะ คุณลูกค้าเรามีทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็คือสีดำกับสีน้ำเงิน ลูกค้าท่านไหนที่กำลังเล็งรถที่แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆหรูๆสปอร์ตแบบนี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่โชว์รูมฟอร์ดสองแควพิษณุโลกค่ะ ติดบึงราชนกนะคะ หรือว่า inbox เข้ามานะคะที่เพจของเราได้ค่ะ เพจฟอร์ดสองแควพิษณุโลก และน้ำก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของฟอร์ดสองแควพิษณุโลกด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับรุ่น XL Street Special Edition คันนี้ค่ะ